เฮ้ยตรง
ฮะ
หมอเนี่ยนัดอาม่ากี่โมงวะ
เออว้าวเอาไม่มีอะไรครับอาม่าไม่มีอะไรครับ
บอกว่าจะพาไปทะเลไง
อ๋อ
ว่าไม่เอานะไม่ไปหาหมอไม่ไปฉีดยา
โอ้
โอ้ยทะเล
เปล่าครับอาม่าครับคือนี่แหละครับอาม่านี่เรากำลังไปทะเลกันเลยครับแต่ว่าที่ทะเลเนี่ยมีปลาหมอไงล่ะครับอาม่า
เออ
อ๋อ
ครับ
ทะเลมีปลาหมอ
ใช
ว่าไม่แรงโง่นะ
่
อาม่าครับอาม่าไม่ต้องกลัวนะครับไปโรงพยาบาลเนี่ยสนุกจะตายครับคุณหมอมีของเล่นให้ด้วยเออ
ไม่เอาไม่ไป
อาม่าครับไปโรงพยาบาลเนี่ยเขามีขนมแจกด้วยนะครับ
เออ
ไม่เอาว่าไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ ขนมขนมอะไรไม่เอาหรอก
นี่อาม่าครับถ้าอาม่าดื้อแบบนี้นะครับไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยอ้วจะให้หมอฉีดยานะครับ
ฉีดยาหรือเหรอหรือเป็นไรอ่ะ ฮะ
ฉีดยาอาม่านั่นแหละครับ
เออไม่ลือแล้วไม่ลือแล้ว
เหมานี่ไปขู่ม่าแน่เดี๋ยวม่ากลัวพอดี ไม่มีอะไรนะครับม่าไม่ฉีดยานะครับม่า
เป็นแบบนี้แล้วมันได้ผลไหมใช้วิธีนี้ได้ผลไหมเฮีย นี่เฮียไม่ต้องห่วงเลยนะปกติอ้วขู่อาม่าเป็นประจำแบบนี้อยู่แล้ว
อ๋อเหรอ ประจำประจำ
โดนประจำโดนประจำ
เฮ้ย เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวนะครับเอ้า
เอา
ทำไมรถมันดับไปครับ
เออ
รถเป็นไรอะ
เฮ้ยเอางี้เอางี้เดี๋ยวพี่ลงมาดูให้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอ้วนลงไปดูเองนะ
โอ้ยอาม่าไม่ได้ครับ
มา
ไม่ต้องครับเดี๋ยวโตลงไปดูเองครับ
ครับครับเดี๋ยวให้พี่โตก็ได้ครับ
อ่ะน้องหมอเปิดนะครับ
ไปพี่โตไป
อาม่าอยู่นี้นะครับอย่าไปไหนนะครับ
เอาไป
อยู่
ระวังรถนะครับพี่โต
เอออยู่ดีก็ดับไปเลยอ่ะไม่รู้เป็นเป็นที่หัวเทียนหรือเป็นที่อะไร
เออน้องโตครับเปิดฝากระโปรงครับ
อ๋อครับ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  ไม่ติดอะครับ เฮ้ย
น้องตรงครับ
ครับ
ทำไมไม่ลงมาช่วยพี่เลยครับพี่นิ้วสั้นพี่เปิดไม่ถึง
โตครับบอกว่าไงครับ
อะไร เหมาครับเปิดมาระวังพี่หน่อยดิครับ
เอามาถามว่าเป็นยังไง
โอ้
โอ้ก็เมื่อกี้พี่โตบอกจะไปดูเองไงครับ
โอ้ลงมาช่วยพี่หน่อยดิครับ
วันนี้อูก็ลองสตาร์ทอยู่ครับ
อ่ะไปเอาไปช่วยครับ
เฮ้ยไอ้แจ็คดูมากด้วยนะเว้ย
เป็นที่อะไรนะครับ
โอ้แล้ว เราจะดูรู้ไหมมันเป็นอะไรอ่ะ
ไม่แต่แบตเตอรี่มันเก่าอะครับเนี่ยมัน
เออแต่มันเก่ามากเลยนะ
เป็นเพราะแบตเตอรี่เหรอวะไอ้ตรง
ขึ้นคราบเลยอะ เออไม่แน่ใจ
น่าจะใช่นะ
อาจจะเป็น
เฮ้ย เฮ้ยแจ็ค
พี่แจ็คพี่แจ็คลงมาจากรถทำไมทำไมไม่เฝ้าอาม่าไว้เดี๋ยวอาม่าก็หนีไปอะครับ
อาม่าอยู่ที่เดิมเลยนี่อยู่ในรถเห็นไหมครับนี่
เออ อะไรครับ
อุ้ย นี่อยู่ในรถ
จะปิดก็บอกนี่
โอ้โทษครับ
นี่อาม่าอยู่รถคนเดียวรถก็ไม่ได้สตาร์ทกระจกก็ปิดอยู่แล้วมาหายใจไม่ออกทำไง
เออ
ไปเปิดประตูให้อาม่าดี
เออโหยก็บอกให้ดูอาม่าดูอาม่า
โอ้ยแจ็ค อ้าว
เฮ้ย
เป็นไรล่ะเฮีย
เฮ้ย อาม่าครับอาม่าล็อกเหรอครับอาม่าอาม่าเปิดนะครับ
อาม่าครับเปิดประตูรถหน่อยครับ
ไม่เปิดละ
อาม่าครับ
เปิดเปิดครับเปิด
อาม่าเปิดประตูนะครับ
ครับอาม่า
ไม่เปิด
อาม่าครับเปิดประตูนะครับเดี๋ยวพาไปซื้อขนมครับ
มาบอกว่าไม่เปิด
ร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้พรใดๆรักเธอเกินใครก็เลยให้เฮงเฮงเฮง ร้อยวันพันปีให้เธอได้รักกันสบายรักเธอเกินใครให้มีแต่เฮงเฮงเฮง